สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธยานี มั่วเนี่ยว นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขานิติวิทยาศาสตร์ วันนี้จะมานำเสนอการพัฒนาผลการเรียนรู้ด้านคุณธรรมและจริยธรรมเกี่ยวกับกฎหมายอาญาค่ะ ค่ะสำหรับหนึ่งนะคะ ความตระหนักของคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม และความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริต จริยธรรมหมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดี ส่วนซื่อสัตย์หมายถึงประพฤติตรงและจริงใจไม่คิดคดโกง และไม่หลอกลวงค่ะ ค่ะสำหรับความตระหนักคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์สุจริต มาตรา สี่ ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรต้องได้รับโทษตามกฎหมาย การกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทย ไม่ว่าอยู่ณที่ใด ให้ถือว่าการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย การที่คนเราจะกระทำความผิดนั้นต้องมีความคิดที่ไม่ดี การกระทำที่ไม่ดี เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง ถ้ากระทำความผิดในอยู่ในเขต หรือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องรับโทษตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ เพราะการกระทำความผิดนั้นผิดศีลธรรมอันดีงาม การที่มีคุณธรรมและจริยธรรมนั้นบ่งบอกขึ้นว่า การใช้ชีวิตของบุคคลไม่ว่าจะกระทำความผิดในหรือนอกอาณาเขต ไม่สมควรที่จะกระทำความผิด ถ้ามีจิตสำนึกคงไม่กระทำความผิดนั้นค่ะ ค่ะสำหรับข้อสองนะคะ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มาตรา แปดสิบสอง ผู้ใดพยายามกระทำความผิด หากยับยั้งเสียเองไม่กระทำการให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผล ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับการพยายามกระทำความผิดนั้น แต่ถ้าการที่ได้กระทำไปแล้วต้องตามบทกฎหมายที่บัญญัติเป็นความผิด ผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น การที่เราหรือผู้อื่นกระทำความผิดแต่คิดไว้ว่าสิ่งที่ทำมันผิด ยังมีวินัยมีจิตสำนึกได้ว่าสิ่งที่ทำอยู่ไม่ถูกไม่ควร การมีข้อบังคับในการกระทำนั้นสามารถทำให้เราอยู่ในข้อบังคับได้ และทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับข้อสามนะคะ ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เคารพกฎหมายและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมค่ะ มาตรา ห้าสิบเจ็ด เมื่อความปรากฏแก่ศาลเอง หรือความปรากฏตามคำแถลงของพนักงานอัยการ หรือเจ้าพนักงานว่าผู้กระทำความผิดไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังที่ศาลกำหนดตามมาตรา ห้าสิบหก ศาลอาจตักเตือนผู้กระทำความผิด หรืออาจจะกำหนดลงโทษที่ยังไม่ได้กำหนด หรือลงโทษซึ่งรอไว้นั้นก็ได้ การมีผู้นำที่ดีควรตักเตือนและให้คำแนะนำผู้ที่กระทำผิดได้ ถ้ามีผู้นำที่ดีผู้ตามก็จะทำแบบนั้นตาม เพราะก็คิดว่าคนนั้นทำได้เราก็ทำได้เหมือนกัน การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นที่การวางแผนเรียงลำดับความสำคัญเคารพในกฎหมายหรือกฎต่างๆ ที่กำหนดไว้ เพราะการอยู่ร่วมกันต้องมีข้อบังคับกฎระเบียบเพื่อดูแลความควบคุม ให้ปฏิบัติไปทางเดียวกันเพื่อความสงบสุข ค่ะ จัดทำโดยนางสาวธยานี มั่วเนี่ยว นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสาขา นิติวิทยาศาสตร์ ขอบคุณค่ะ